คือให้เปรียบ เหมือนกับแก้วที่ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของร่างกายของเราใช่ไหมครับ อืมก็ประมาณนั้นน่ะก็ได้อยู่มั้ง อุปมามึงกูก็งงเหมือนกันนะ
อ้าวแล้วบอกจะเออแล้วจะซื้อไหมอ้าวดูเจ๊อ้อย ฉันก็เปิดรอ
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไปไหนวะ อ๋ออยู่ อ๋ออยู่ได้ น้ำพริกใกล้หมดหรือยังเนี่ยกูขายน้ำพริกมีประโยชน์กว่ามานั่งวุ่นวายกับชาวบ้าน อ่าน้ำพริกจ้าซื้อเร็วๆ หน้าโปรไฟล์ อุดหนุนหน่อยจ้า ขายให้หมดนะเนี่ยวันนี้จะหมดวันสุดท้ายแล้ว อืม ลืมไม่ได้เหรอครับลืมอะไรอ่ะ ทำไมบางคนรักผิดหวังซ้ำๆมาแต่บางคนกลับมีคู่ชีวิตที่ดีมึงรู้ได้ไงว่าเขาดีเขาทะเลาะกันสารพัดแต่เขาอดทนกันได้แต่มึงอดทนกันไม่ได้ไง มึงสันดานดีพอไหมล่ะถ้ามึงสันดานดีพอมันก็อยู่คนได้ยืดแต่ถ้ามึงสันดานไม่ดีพอมันก็เลิกลากันไปก็เป็นเรื่องปกติ ผมตั้งใจสวดมนต์ก่อนนอนเป็นเวลาสามเดือนแต่ลืมไปวันหนึ่งแล้วมาสวดแทนวันหนึ่งได้ได้หมดแหละ เมื่อเรารู้ว่าเรามีโรคหลายโรครุมเร้าเข้ามาร่างกายเราจะทำยังไงให้สบายใจวางวางอุเบกขาวางเฉย คำสอนพระพุทธเจ้าอ่านหรือฟังได้จากที่ไหนออนไลน์เลยจ้า ไปโหลดเอาหนังสือพระไตรปิฎกก็ได้พุทธวจนะก็ได้ได้ทั้งหมดนะ หากหนูอยากทำโปรตีนที่สามารถทานเป็นน้ำปานะได้ควรมีส่วนประกอบของอะไรบ้างคะ เปลือกไม้รากไม้ใบไม้เมล็ด ถ้าเป็นปานะนะได้แค่นี้เป็นยาวักชีวิต อืม ทำไมอาจารย์ต้องใส่ชุดขาวครับ ก็กูไม่รู้จะใส่สีอะไรกูก็ใส่สีขาวเนี่ย ถ้าคนรักเราจาก ไปและเรากำลังเศร้า ผมควรที่จะต้องทำพิธีพิธีต้องพิธี อะไรวะ จรณาตามธรรมว่ามันเป็นย่อมจากเป็นโอ้ยมึงพิมพ์ให้รู้เรื่องก่อน โอ้ย อาจารย์คนตื่นธรรมใครเป็นคนตั้งชื่อกูตั้งเองความหมายว่าอะไรก็คนตื่นธรรมไง มันจะมีความหมายว่าอะไรมันก็ตรงตัวว่าคนตื่นธรรม แล้วสติที่รับรู้ความจริงนั้นที่อยากถามว่ามันสามารถมีความต่อเนื่องจนไม่ต้องใช้ความคิดความทรงจำได้ไหม ไม่ได้มันทำงานตลอดขันธ์ห้าทำงานตลอด เราอย่าไปมีปัญหาอย่าไปมีความเข้าใจเกี่ยวกับขันธ์ห้าผิด ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ขันธ์ห้าปัญหามันอยู่ที่อุปทาน เราเข้าไปมีความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นความคิดไม่ได้ผิด ผิดที่ไปยึดมั่นถือมั่นในความคิดนั้นว่าเป็นของเรา รูปเวทนาสัญญาสังขารไม่ได้ผิดผิดที่เราเอาวิญญาณเข้าไปรู้แจ้งในอารมณ์แล้วเรายึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นว่าเป็นของเรา นี่ต่างหากผิดเราไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เสื่อมได้ว่ามันไม่เสื่อมเราไปอาลอนอะไรอาวรกับสิ่งที่เสื่อมได้ว่ามันจะอยู่กับเราไปตลอดถาวรนิรันดร์แต่ความเป็นจริงมันอยู่ไม่ได้นั่นแหละจึงนำมาซึ่งความทุกข์ร้อนในชีวิตเราเพราะเราไปมีอุปทานขันธ์ อยากให้อาจารย์มาบรรยายที่โรงเรียนจะติดอาจารย์ที่ไหนคะ จะติดต่ออาจารย์ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุเลยจ้า ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U ถ้าเราพยายามสอนลูกน้องให้รักษาศีลห้า ให้ได้ โกหกเมื่อทำผิด น้องไม่เคยทำได้เลยเราจะทำยังไงดีคะไม่ต้องทำอะไร ไม่ใช่เรื่องของเราเราสอนเขาแล้วถ้าเขาไม่ทำเขาต้องได้รับผลของการกระทำของตัวเราเองหน้าที่เราสอนเขาต่อไปเรื่อย จนกว่าเขาจะเข้าใจจนกว่าเขาจะทำได้จนกว่าเขาจะละอายชั่วกลัวบาป แค่นั้น แต่งงานไม่มีสินสอดให้พ่อแม่บาปไหมไม่บาปอะนะ ผมมีข้อสงสัยทำดีไม่ได้ดี เป็นคนมีน้ำใจมาตลอดช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ตลอดแต่สิ่งที่ผมได้กลับมาตรงกันข้ามตลอดทำให้ผมเสียใจมาตลอดอบรมสั่งสอนผมหน่อยครับเพราะเราเข้าใจผิดคิดว่าตัวเองดีแต่คนอื่นชั่ว เรามโนเพ้อพบไปเองคิดว่าตัวเองทำดีที่สุดแล้วแต่ทำไมผลดีจึงไม่ได้รับ ก็เลยไปร้องแร่แหกกระเชิงเรียกร้องความดีจากคนอื่นว่าทำไมไม่เห็นฉันทำดีเลย สันดานเรามันเห็นแก่ตัว ว่าทุกคนต้องเห็นคุณงามความดีของตัวเอง คำถามคือตัวเองเห็นคุณงามความดีของตัวเองดีแล้วหรือยัง ไม่ใช่ไปคิดเองว่านี่เรียกว่าดี ดีต้องอยู่ในบริบทของหลักคำสอนพระพุทธเจ้าดีต้องอยู่บนดีของหลักทางสายกลาง ดีต้องมีบรรทัดฐานมีกฎเกณฑ์ของคุณงามความดี เราเล่นดีเพราะเราชมเชยตัวเองว่าตัวเองเป็นคนดีมีน้ำใจ คำถามคือคนอื่นคิดว่าเรามีน้ำใจไหม เราจะคิดว่าตัวเองเป็นยังไงก็ได้แต่คำถามคนอื่นคิดว่าเราเป็นอย่างนั้นจริงไหม เราอาจจะบอกว่าเราเป็นคนมีน้ำใจแต่คำถามเขามีน้ำเขามองว่าเรามีน้ำใจแบบที่เราคิดหรือเปล่า ดังนั้นกลับไปพิจารณาตัวเองเราทำเพราะหวังผลไหม ถ้าทำเพราะหวังผล ย่อมไม่เกิดประโยชน์ความทุกข์ใจย่อมเกิดขึ้นแบบนี้ที่เรากำลังทุกข์ใจอยู่ถูกต้องแล้ว ทำดีย่อมได้ดีทำเลวย่อมได้เลวแต่เพราะเรายังได้เลวเพราะเราทำดีไม่มากพอแล้วเราก็ทำเลวไปด้วยมันจึงได้รับผลของความเลวมากกว่าผลของความดี คนทำความดีไม่หวังสิ่งใดตอบแทนย่อมได้ผลดีส่งผลมากกว่าความเลว เราจำไว้ถ้าเรายังได้รับผลเลวอยู่แสดงว่าเรายังเลวอยู่ และผลน้ำหนักของความเลวนั้นมากกว่าผลของความดีมันจึงส่งผลความเลวมาหาเราก่อนความดีจำไว้ เราไม่ได้ทำแต่ดีนะเลวเราก็ทำนะอย่าลืม ถ้าเราสวดมนต์ไปเวลาสามเดือนแต่เราอธิษฐานขอให้แฟนเรากลับมาอย่างนี้จะผิดไหมครับ เข้ามา เขาจะกลับมาไหมไม่กลับอะนะมันไม่เกี่ยวกับการสวดมนต์มันเกี่ยวกับสันดานมึงเขาจะกลับหรือไม่กลับมาอยู่ที่สันดานไม่ได้เกี่ยวกับการสวดมนต์การสวดมนต์ก็ไม่ได้ช่วยใครดีขึ้นไม่ได้ช่วยใครเจริญขึ้นไม่ได้ช่วยใครสามารถทำอะไรตามเหตุตามตามตามพอความพอใจของตัวเองได้ มึงอยากเจริญไม่ได้เกี่ยวอะไรการสวดมนต์มันเกี่ยวกับการกระทำทางกายวาจาและใจของตัวมึงเองไม่ได้เกี่ยวอะไรการสวดมนต์การสวดมนต์ทำให้มึงสงบการสวดมนต์ทำให้มึงมีสติ แต่ไม่เกี่ยวกับความเจริญหรือไม่เจริญแต่ถ้าเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้มึงจะมีสติแล้วสติตั้งอยู่บนความไม่ประมาทแล้วมึงสามารถสร้างเหตุได้อย่างถูกต้องทำให้ชีวิตมึงเจริญได้อันนั้นแหละเรียกว่าการสวดมนต์มีประโยชน์ แฟนร้องไห้ทำไงดีครับเมื่อกระโถนตีกระบาลมาสิ อุดหนุนน้ำพริกจ้าหน้าโปรไฟล์ ซื้อน้ำพริกกูด้วยจ้า ผมให้อภัยเมียหลายครั้งจนผมไม่มีศักดิ์ศรีเลยทำไมกลายเป็นสันดานหวังว่าสักวันมันจะกลับไปได้เพื่อลูก มึงก็ไม่ต้องไปให้อภัยแค่นั้นเอง มึงให้อภัยได้แต่มึงไม่ต้องหวนกลับไป ขอโทษทีที่พูดว่าไม่ควรให้อภัยไม่ควรกลับไปพูดเร็วไปหน่อย มึงควรให้อภัยแก่เขา แต่ไม่ให้โอกาสเขาในการกลับมาเริ่มต้นใหม่เพราะทำแล้วทำผิดทำผิดทำซ้ำทำซากมึงควรจะต้องเดินออกมาจากการกระทำแบบนั้นได้แล้วมึงควรแก่การในการเดินออกจากความทุกข์เหล่านั้นได้แล้วไม่ใช่ไปจมอยู่กับความทุกข์นั้น เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้แล้ว มึงเลือกที่จะไม่มีศักดิ์ศรีเองดังนั้นไม่ต้องมาถามว่าทำไม มึงต้องถามตัวมึงเองไปยืนหน้ากระจกแล้วถามตัวเองว่าทำไมมึงจึงให้โอกาสเขาแล้วเขาอีก อาจารย์ไลในบ้านเปิดเครื่องฟอกอากาศเถอะมีอยู่จ้าอาจารย์ไลนอกบ้านก็มีเครื่องฟอกอากาศอยู่ นี่ เขาให้มา นี่ สามารถจำกัดฝุ่นได้ในบริเวณหนึ่งร้อยสามสิบเก้าตารางเมตร กูวางใกล้ตัวมาก อีกเครื่องที่แขวนคอ ยังสามารถทำงานได้เลยอีตัวนี้ทำงานได้กว้างใหญ่ไพศาลกว่าอีกมันปล่อยโมเลกุลอะไรกูไม่รู้กูก็ฟังไม่รู้เรื่องอะนะ ยี่ห้ออะไรเนี่ยสเปซแอร์เนี่ย เครื่องนี้มันปล่อยโมเลกุลปล่อยอนุภาคอะไรออกไปก็ไม่รู้แล้วก็ไปจับฝุ่นนะทำให้น้ำหนักมันหนักลงอะไรของสักอย่างกูก็ไม่เข้าใจอะนะเขามีงานวิจัยอยู่นะ มันจะ work จริงเหรอก็จริงนะมันก็มีงานวิจัยไง นี่ขององค์การนาซานะมึงไม่ธรรมดานะกูบอกให้ ในที่ปิดหรือเปล่าในที่เปิดนี่แหละอันนี้ใช้ได้ทั้งเปิดทั้งปิดเลยมันปล่อยอนุภาคออกไปจับฝุ่นในบริเวณพื้นที่ ในวังเขายังใช้กันเลย เขาวัดแล้วค่าฝุ่นนะเขาวัดกันมาตะไนตะไนตะไนตะแนว ยี่ห้อสเปซแอร์มึงเคยเห็นหรือเปล่าที่เขาใช้แขวนคอกันอ่ะไอ้ที่ใช้แขวนคอเครื่องสีน้ำเงินเนี่ยยี่ห้อเดียวกันแต่อันนั้นมันตัวเล็กมันใช้สำหรับเดินทางไปไหนมาไหนปล่อยอนุภาคบริเวณใกล้หน้าตัวเองแต่ตัวเนี้ยตัวใหญ่มันขยายเลยเนี่ยพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยมันกินอนุภาคหมดเลย อย่าไปโฆษณาเขาเยอะเดี๋ยวดราม่าอีกจะดราม่าเรื่องอะไรกูโฆษณาใครจะมามีปัญหาดราม่ากับกู เขาให้กูมาคนขายเนี่ยเขาให้กูมาเลย มันจะมาดราม่าอะไรมันจะดีใจด้วยสักที่กูพูดถึงยี่ห้อเขาเนี่ย เครื่องหรือสามหมื่นเครื่องละสามหมื่นห้าใช่เครื่องละสามหมื่นกว่าบาทนู่น ช่วยตอบเรื่องพระบูชาหน่อยครับตอบว่าอะไรอ่ะถามสิสเปซแอร์ที่ห้อยคอเหรอคะสามหมื่นห้าไม่ใช่ที่ห้อยคอนะประมาณพันกว่าบาทแต่อีตัวใหญ่เนี่ยสามหมื่นกว่าบาท นักวิทย์ยังตีกันอยู่เลยเครื่องนี้ กลัวมันเอาไปดราม่าให้มันไปดราม่ากับเธอก็กูจะใช้อะมันมีสิทธิ์มาห้ามกูเหรอ มันอยู่ที่แต่ละคนนะมึงไม่อยากใช้ก็ไม่ต้องใช้ไงใครจะดราม่าก็ไปดราม่าไม่เกี่ยวกู เขาให้กูมามันจะเป็นอะไรก็กูใช้อ่ะ ซื้อน้ำพริกหน้าโปรไฟล์จ้า เออสาธุอนุโมทนา สามีเขาอยากให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ทะเลาะกันบ่อยมากไม่เคยเข้าใจหนูไม่มีความสุขอยู่หนูอดทนเพราะลูกมึงก็เลิกกันซะแล้วมึงก็เอาลูกไปด้วยแค่นั้นแหละ ถ้ามึงอยู่กันไม่ได้มึงจะอยู่กันทำหอกอะไรล่ะ มึงจะมาอดทนอะไร